ไหมสายบุญไหมสายบุญต้องสงบเสงี่ยม นะครับถ้าเป็นคนบุญจริงนะครับเห็นไหมล่ะอันนี้คำพูดคำจามารยาทเนี่ยนะครับมารยาทในการพูดการจาพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยไม่มีสัมมาคารวะ นะครับเห็นไหมล่ะไม่มีสัมมาคารวะนะครับเห็นไหมถ้าไม่ถ่ายเราไม่รู้นะครับถ้าไม่ถ่ายเราไม่เห็น นะครับนี่แหละผลพลอยได้ของพวกนี้นะครับ ผลที่ว่าที่พลอยได้ของพวกนี้เราจะได้รู้ของนิสัยของแต่ละคนสันดานของแต่ละคนเรารู้แล้วถอยนะครับ เห็นไหมล่ะถ้าเรารู้ถ้าเราถอยได้มันก็ดีนะครับ มันไม่ทำให้เราถึงกับตายหรอกเห็นไหมอย่างลุงมงคลถอยออกมาเนี่ยไม่ถึงกับตายเลยนะครับ เห็นไหมมันไม่ตายหรอกมันจะทำให้เรารู้ว่านะครับ สิ่งเหล่านี้และคนเหล่านี้มันไม่น่าคบไม่น่าสรรเสริญนะครับ ที่บอกว่าสายบุญสายบุญนะครับสายบาปชัดเจนนะครับบาปนะครับก็เนรคุณเนี่ยดูสิเอาไปเอามานะครับเห็นไหมล่ะเมียจำเลยนะครับไปด่าทนายอ่ะไปติไปเตือนทนายที่เคยช่วยเหลือ นะครับเห็นไหมล่ะ ถามว่า FC จะเลือกใครล่ะระหว่างทนายกับจำเลยเนี่ยเอา นะครับเห็นไหมล่ะ นั่นแหละถ้าไปเลือกจำเลยมันไม่ได้อะไรเลยนะครับคุณมีแต่จะเสียกับเสีย นะครับ นั่นแหละนะครับตรงนี้แหละมันเป็นเรื่องที่ มันตรงนี้แหละมันเป็นเรื่องที่ น่าสังเวชนะครับเสาไฟฟ้านะครับขนาดงูเข้าไปข้างในนะยังทำให้ไฟช็อตได้เลยค่ะนะครับลุงมงคลนะครับ นะครับบ้านเขาไฟอาจไหม้ได้เลยใช่ครับเห็นไหมเขาไปบอกว่าเสาไฟหลวงนู่นนะครับที่ อะไรเสาไฟหลวงที่อะไรที่เขาปักน่ะเห็นไหมล่ะนั่นนะคือเสาไฟหลวงที่เขาปักไว้นู่นนะครับมันไม่ใช่นะครับนะครับอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับเสาไฟทุกต้นนะครับที่อยู่บนทางหลวงนะครับก็คือเสาไฟของหลวงหมด นะครับ ต่อให้เราซื้อยังไงนะครับซื้อเสร็จแล้วจ่ายเงินเสร็จแล้วต่อไปก็เขาก็ดูแลนะครับเห็นไหมล่ะ นะครับไม่ใช่ว่าเสาไฟหลวงจะเอามาเป็นเสาบ้านเอามาแปะนะครับพยุงนี่มันไม่ได้นะครับบ้านคุณนะครับขนาดนั้นคุณยังไม่พออยู่อีกเหรอนะครับแล้วทำไมคุณไม่รื้อใหม่ล่ะสร้างเป็น2ชั้นไปเลยล่ะนะครับ นะครับสร้างเป็น2ชั้นไปเลย นะครับมันไม่มีหรอกครับบ้านที่ไหนก็ช่างเถอะไปแปะเสาไฟฟ้าอย่างนั้นนะมันไม่ถูกต้องนะครับมันไม่ถูกต้องระเบียบของไฟฟ้าเขามีนะครับพระยังโดนแขวะเลยลุงนะครับ จริงๆนะครับแม้แต่พระนะครับเห็นไหมพระอาจารย์ของเขาอ่ะนะครับหลายๆคนนะครับพระเนี่ยนะครับไม่รู้นะครับลุงมงคลไม่รู้ว่าเขาเป็นคนบุญหรือคนบาปนะครับแล้ว FC ในกลุ่มนี้ไม่รู้เป็น FC บุญหรือ FC บาปนะครับแปลกนะครับเห็นไหมไม่รู้ว่าเป็น FC บุญหรือ FC บาปมันเป็นเรื่องที่แปลกๆนะครับมันใช่จะยังไงแล้วนะครับทุกวันนี้นะครับเห็นไหม เขาเรียกว่าวงแหวนรอบนอกนะครับพยายามจะดึง FC นะครับไปสู่นะครับเดี๋ยวจะไปเล่าเรื่องของไอซอแล้วกลับเข้าไปบ้านสามหลังแล้วทั้งที่ว่าทีมทนายบอกว่าเด็กหายนะครับแต่ทีมวงแหวนรอบนอกอ่ะก็พา FC ไปคุยนะครับไปคุยเรื่องของบ้านสามหลังต่อนะครับเห็นไหมล่ะแล้วถามว่า FC ได้ประโยชน์อะไรมันไม่ได้ประโยชน์อะไรแล้ว ไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นแล้วมันมีออกหมายจับออกไปแล้วมันไม่มีประโยชน์แล้วทำไมเขาไม่พา FC ไปแก้ไขในข้างหน้าล่ะครับ เห็นไหมทำไมเขาต้องพา FC กลับไป วนเวียนอยู่แถวบ้านสามหลังนะครับถามว่าได้ประโยชน์อะไรไหม FC มันไม่มีประโยชน์นะครับ FC ไม่ได้ประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับก็ไปวกวนอยู่ที่บ้านสามหลังนั่นแหละ นะครับ นะครับแล้วถามว่าได้ประโยชน์อะไรไหมทำไมไม่พา FC ไปจุดอื่นนะครับ เห็นไหมล่ะทำไมไม่พา FC ไปจุดอื่นจุดไหนนะครับจุดเด็กหลงทางก็ได้ นะครับมันมีทางไปทั้งนั้นนะครับ เห็นไหมล่ะ มันหมายออกตรงนั้นนะมันสิ้นสุดตรงนั้น นะครับมันสิ้นสุดตรงนั้นแล้วนะครับเนาะ นะครับจำเลยสองผัวเมียเคยด่าลุงจิมนะครับ หลายครั้งแล้วทุกคนจำได้ไหมตอนที่เขาทำความสะอาดหลังบ้านจำเลยนะครับลุงจิมไปตัดกิ่งมะม่วงออกเท่านั้นนะครับจำเลยด่าใช่ใช่ใช่นะครับลุงมงคลจำได้นะครับเนาะเห็นไหมล่ะแล้วเดี๋ยวนี้นะครับต้นมะม่วงหลังบ้านไปไหนล่ะครับไม่เหลือสักต้นแล้วนะครับเห็นไหม ตัดแม้แต่กระกิ่งมะม่วงเนี่ยครับมันตอนเดี๋ยวมันก็ออกใหม่ นะครับ นะครับ เห็นไหมล่ะนั่นแหละเขาจะนะครับตอนนั้นนะครับเรื่องว่าปราชญ์ชาวบ้านกำลังดังนะครับใครๆก็สรรเสริญเยินยอว่าเขาเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับนั่นแหละนะครับตรงนั้นนะปราชญ์ชาวบ้านกำลังดังนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ลุงมงคลด้วยนะครับนะ